แผ่เมตตานะ ทำจิตให้สงบเราได้อธิษฐานจิตไปแล้วอธิษฐานธรรมไปแล้ว คราวนี้เราก็นึกแผ่เมตตาของเราตั้งใจให้ดีนะ การแผ่เมตตานี่มีอานิสงส์มากต่อตัวของเราเอง ทำให้หลับเป็นสุข หลับแล้วก็ฝันดี มีสิริมงคล ตื่นก็เป็นสุข ผิวพรรณวรรณะก็ผ่องใส เป็นที่รักของมนุษย์และของเทวดาทั้งหลาย ศาสตราอาวุธต่างๆภัยต่างๆทำอันตรายไม่ได้ เราจะเข้าถึงสมาธิใจหยุดใจนิ่งในได้เร็ว จะเข้าถึงธรรมกายได้เร็ว รักษาอย่างนี้ไปเรื่อยๆใกล้จะละโลกจิตจะผ่องใส มีความสุขแม้ว่าจะละโลกไม่หวาดหวั่นในมรณะภัย มีจิตใจเบิกบานแจ่มใส และจะละโลกไปแบบผู้ชนะ ไปสู่ภพภูมิอันวิเศษ ไปสู่สุคติภูมินี่คือ อานิสงส์ของการแผ่เมตตาโดยย่อ ซึ่งเราเองจะเป็นผู้ที่ได้รับ ในสมัยหนึ่งกบินดาบส ได้บำเพ็ญภาวนา อยู่ในป่า ท่านมีอุปนิสัยชอบเจริญเมตตาภาวนา เป็นนิสัย เจริญเมตตาภาวนาหนึ่งนิดทีเดียว ทำอย่างเนี้ยสม่ำเสมอทุกวันทุกคืน วันนี้ใจสบายท่านก็แผ่เมตตา ถ้าหันหน้าไปทางตะวันออก ท่านก็ตั้งความปรารถนาว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยมีสองเท้าสี่เท้าไม่มีเท้า มีเท้ามากเท้าน้อยอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในทิศเบื้องหน้าทางตะวันออกนี้ ขอให้ได้รับความปรารถนาดีที่แผ่ไปด้วยกระแสใจที่บริสุทธิ์ ให้มีความสุขมีความสดชื่นพ้นจากทุกโศกโรคภัยอะไรต่างๆ ท่านก็แผ่ไปในทิศเบื้องหน้า อีกวันหนึ่งท่านก็แผ่ไปทางตะวันตก อีกวันหนึ่ง ก็แผ่ไปทางทิศเหนือ อีกวันหนึ่งทิศใต้ บางครั้งก็แผ่ไปบนทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง ทุกทิศทุกทางท่านแผ่ไปอย่างนั้น อย่างสม่ำเสมอทำทุกๆวันจนกระทั่งติดเป็นนิสัย ท่านเป็นผู้ที่หลับเป็นสุข หลับเป็นสุขเหมือนเข้านิโรธสมาบัติเข้าฌานสมาบัติกายเบาใจเบาความเบิกบานสดชื่น และก็ไม่ฝัน ถ้าฝันก็ฝันในสิ่งที่มีสิริมงคล ตื่นมาก็ไม่ซึมเศร้าไม่งัวเงีย มีความเบิกบานคล้ายๆกับว่าเพิ่งออกมาจากในแหล่งที่มีความสดชื่นมีความสุขมาหยกๆอย่างนั้นน่ะ ตื่นมาสดชื่น หน้าตาผิวพรรณวรรณะท่านผ่องใส ดวงตาสุขสกาวทีเดียวผ่องใส ภัยต่างๆทำอันตรายทำไม่ได้เลย เป็นที่รัก เป็นที่เคารพของมนุษย์และก็ของเทวดาทั้งหลาย มนุษย์ทุกชั้นเคารพนับถือเทวดาเคารพนับถือแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายก็เคารพนับถือ เคารพด้วยรักด้วย ใจท่านเป็นสมาธิได้เร็วเข้าถึงฌานสมาบัติได้เร็ว หยุดนิ่งได้เร็ว ปล่อยอารมณ์ภายนอกได้เร็วเพราะว่าไม่มีความโกรธกับใคร ไม่เป็นพิษเป็นภัยใครมีแต่ความปรารถนาดีกับทุกๆคนในโลก ใจท่านเข้าถึงสมาธิสว่างไสวอยู่ตลอดเวลา ใจท่านสว่าง ในศูนย์กลางกายยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันสว่างไปหมด ท่านทำอย่างนั้นน่ะตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นป่าที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้น อุดมไปด้วยผลหมากรากไม้ อุดมไปหมด แต่สิ่งที่มีสิริมงคลทั้งนั้น แม้แต่สรรพสัตว์ทั้งพูดก็ไม่รู้ภาษา สัตว์ที่เคยเป็นศัตรูกัน เช่นกวางเก้งกระเสือ อะไรพวกนี้พอเข้ามาในบริเวณ รัศมี ราวป่าที่ท่านอาศัยอยู่ จิตใจนั้นก็เปลี่ยนแปลงไป มีแต่เมตตาธรรม มีแต่ความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน รักใคร่กลมเกลียวกันไม่เป็นพิษเป็นภัยกัน เมื่อสัตว์นั้นจะถึงที่ตาย ก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องดิ้นรนไปตายที่อื่น แม้แต่สร้างอสุภะก็อยู่ที่นั่นไม่ได้เพราะว่าแผ่นดินที่นั่นเป็นแผ่นดินที่สะอาด ดินฟ้าอากาศก็สะอาด มีแต่บรรยากาศของความบริสุทธิ์ของพลังเมตตาธรรมที่แผ่ไปอย่างนั้นทุกทิศทุกทางในสุดต่อมาในสถานที่นี้จึงเป็นที่ตั้งเมืองกบิลพัสที่พวกเราได้รู้จัก เป็นเมืองกบิลพัสเมืองของพระพุทธเจ้า นี่แหละคืออานิสงส์ของการแผ่เมตตาที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันทันตาเห็นทีเดียว ไม่ต้องคอยเมื่อเราละโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มาสำรวจตัวของเราเองที่เรานั่งทำสมาธิภาวนาแล้ว ทำไมนะจิตใจของเราถึงรวมกันได้ไม่สนิท ไม่หยุดไม่นิ่งสักทีไม่เข้าถึงธรรมสักที อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง คือเรามักจะผูกโกรธกัน มักโกรธไม่ให้อภัยทานกัน ไม่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เพราะนั้นจิตใจมันก็ขุ่นมัวก็เล่าร้อน กระสับกระส่ายทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแต่ใคร รักตัวของเราเองอยากจะให้เข้าถึงธรรมกายได้เร็ว ต้องมีจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาธรรมเนี่ยอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทราบอานิสงส์อย่างนี้ดีแล้ว แล้วก็ตั้งจิตแผ่เมตตาเลย แผ่เมตตาแล้วก็นึกว่ากระแสใจของเราน่ะสว่างไสวใส เป็นแก้ว สว่างออกจากศูนย์กลางกายของเราแผ่ซ่านไปทั่วตัวของเรา ทุกขุมทุกขน จะมีแต่แสงสว่างของความบริสุทธิ์ของความปรารถนาดี ของความสุข เกิดขึ้นทุกอนูเนื้อ แล้วก็แผ่ออกไป ประสานกับกระแสใจของสหธรรมิก ที่ปฏิบัติธรรมร่วมกันในวันนี้ ให้ทุกคน มีความสุขมีความเจริญมีดวงตาเห็นธรรม และเราขยายขอบเขตให้กว้างออกไปทั่วอารามนี้ ให้กว้างออกไปทั่วอำเภอคลองหลวง ให้มองเห็นเป็นแสงสว่างกว้างออกไป ครอบคลุมจังหวัดปทุมธานี และก็ค่อยๆขยายไปจังหวัดข้างเคียง ขยายต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มประเทศไทย ขยายออกประเทศเพื่อนบ้าน ทั่วทวีปอาเซียน และก็ครอบคลุมทั้งโลก ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในโลกนี้ให้มีความสุข ให้มีจิตใจเบิกบานแจ่มใส ให้พ้นจากเวรจากภัยจากความเบียดเบียน ให้ประสบพบแต่สิ่งที่ดีงามให้ได้เข้าถึงธรรมกาย แล้วแผ่ออกไปอย่างนี้ แล้วขยายขอบเขตให้กว้างออกไปไปเรื่อยๆ จากโลกเราไปสู่จักรวาล ขยายกว้างออกไปเรื่อยไปในบรรยากาศต่างๆ ให้ความปรารถนาดีเราของเราในแทรกซึมไปทุกหนทุกแห่ง ไปถึงจักรวาลที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาลคือนับไม่ไหว ที่มีสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้น ให้อยู่ในแวดวง ของความปรารถนาดี ที่เราจะแผ่ไปแล้วนี้ และขยายให้ทั่วถึงตลอดภพทั้งสามกามภพ รูปภพอรูปภพ สัตว์ที่เกิดในกำเนิดทั้งสี่สังเสทชะ อันทชะชรัมพุชะโอปปาติกะอะไรต่างๆพวกนั้น ขยายกว้างไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าใจเราเป็นสุข มีความเบิกบาน ทุกคนทุกแห่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดีของเรา ที่เราแผ่ไปแล้วนี้ พอเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ทำใจให้หยุดนิ่งให้สงบให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ รักษาความสุขอันนี้เอาไว้นะ ให้นานที่สุด จนกว่าจะถึงเวลาอันควร